สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็จะพามาชมการทำลอฟท์ลายหินอ่อนนะครับของ บ้านมิสเตอร์ไมเคิลกับมาดามหน่อย ซึ่งบ้านหลังนี้สร้างมา 2-3 ปีแล้วนะครับตอนนี้ประสบปัญหาก็คือสีที่ทาเนี่ย มีรอยแตกร้าวเยอะมากนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นลอฟท์ลายหินอ่อน ขั้นตอนแรกที่ต้องเตรียมพื้นผิวก็คือต้องมาเคลียร์พื้นผิวกันใหม่นะครับตรวจดูสภาพฟิล์มสีตรงไหนที่มีลอกล่อนก็เคลียร์ออกนะครับตรงไหนแตกร้าวเราก็เก็บโป๊ะนะครับเก็บกรีดแล้วก็โป๊ะรอยแตกร้าวให้หมดก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะ เข้าสู่กระบวนการ ปรับพื้นผิวกันนะครับ หลังจากที่ขั้นตอนการกรีดโป๊ะ รอยแตกร้าวเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะ ลงน้ำยาประสานคอนกรีตนะครับทา น้ำยาประสานคอนกรีตเนี่ยสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการประสานระหว่างปูน ที่เราจะฉาบเข้าไปใหม่กับปูนตัวเดิม นะ เมื่อน้ำยาประสานคอนกรีตแห้งนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการฉาบปรับพื้นผิวใหม่ นะ เพราะการทำลอฟท์ลายหินอ่อนเนี่ยต้องการพื้นผิวที่เรียบเนียนมากๆนะครับและเป็นการปรับพื้นผิวทับ สีเดิมเนี่ย การที่ถูกทาสีไว้แล้วนะเราจะต้องปรับพื้นผิวที่ต้องเรียกว่าฉาบกันหลายรอบมากๆนะครับกว่าจะได้พื้นผิวที่เรียบเนียนเป็นที่พอใจนะครับซึ่ง งานนี้เราฉาบ ปรับผิวใหม่เนี่ย ฉาบกันถึง3รอบนะครับแล้วก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยยืดเวลาออกไปนะครับเพราะว่าเป็นงานที่สูงด้วยนะต้องตั้งนั่งร้านนะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ทำงานด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะเร่งมากก็ไม่ได้นะครับ ซึ่ง การฉาบปรับผิวเนี่ย เราจะฉาบทีเดียวให้หนาๆให้ผิวเรียบเนียนเลยก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็อันตรายในแง่ของ ความแกร่งความแข็งแรงของ พื้นผิวปูนที่เราฉาบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ฉาบบางๆแล้วก็ฉาบหลายๆรอบนะครับ หลังจากที่เราฉาบปรับพื้นผิว นะฮะเรียบเนียนเป็นที่พอใจแล้วนะก็มาถึงขั้นตอนการ สร้างลาย นะครับซึ่งงานเนี้ยเราเล่นกันถึง3สีนะครับ เสาตัวใหญ่คู่หน้าบ้านเนี่ยเราก็ฉาบ สร้างลายเป็นหินอ่อนเทาดำนะครับโดยใช้ปูนลอฟกับสีลอฟที่เตรียมมานะครับฉาบขึ้นลาย ส่วนพื้นผิว โดยรวมนะ ส่วนใหญ่เลยนะจะเป็น หินอ่อนลายขาวเทานะครับขาวเทาแล้วก็จะมีบางส่วนที่เราจะเล่นขอบเป็น ดำทองนะครับเป็นหินอ่อนดำทองซึ่งก็ทำให้บ้านดูหรูแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นผิว โดยรวมนะครับพื้นผิวส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ย เราจะฉาบ สร้างลายเป็นหินอ่อนขาวเทา เป็นหินอ่อนขาวเทาซึ่งจะทำให้บ้านดูสว่างนะครับแล้วก็ มีความเป็นหินอ่อนนะคล้าย หินอ่อนของจริงนะคล้ายหินอ่อนธรรมชาติจริงๆ นะการสร้างลายก็ใช้วิธี ปูนนะครับผสมปูนลอฟกับสีลอฟผสมกันบนเกียงแล้วหลังจากนั้นก็ลากสร้างลายซึ่งลากเอียงๆอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับลากเกียงเอียงๆแล้วก็เอียงไปบนพื้นผนังด้วยนะโดน เอียงประมาณเขาเรียกว่า45องศาได้ไหม ดูเอานะครับดูเอาประมาณนี้เลยนะครับส่วนลายเนี่ย จะออก ลายแร่หินเนี่ยมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการผสมสีบนเกียงของเราด้วยนะครับ ครับแล้วก็ในส่วนตรงขอบเนี่ยนะครับที่บอกว่าเราเล่นขอบเป็นหินอ่อนดำทองนะครับก็ตัวนี้ไม่เยอะนะครับตัดให้ดูมีมิติมีความ ไม่เรียบจนเกินไปนะครับของหน้าบ้านก็จะทำให้มีความสวยงามมากขึ้น เป็นหินอ่อนดำทองแต่อย่างที่บอกครับพื้นผิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินอ่อนขาวเทานะหลังจากที่เราสร้างลายกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั่วทุกพื้นผิวแล้วนะครับก็จะใช้วิธีเอากระดาษทรายนะครับมาขัดแต่งในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลายที่ไม่พึงประสงค์หรือแม้แต่ เศษขี้ปูนที่มันหลุดเกียงแล้วติดอยู่บนพื้นผิวนะครับก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ออกใช้กระดาษทรายลูบๆหลังจากนั้นเราก็ ใช้น้ำยาทาเก็บขอบ เก็บมุมนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะมากลิ้งน้ำยาในผิวหน้าใหญ่นะครับผิวหน้าที่พื้นผิวที่หน้ากว้างเนี่ยเราก็จะกลิ้งน้ำยากันไปเลยซึ่งในงานนี้เราใช้น้ำยาสูตรเงาชนิดพิเศษซึ่งเป็นสูตร 2K นะครับก็ เรียกว่าเงาวิ้งวิ้งกันนั่นแหละครับ การกลิ้งน้ำยาเคลือบนะครับเราก็ต้องเคลือบอย่างน้อย2รอบ อย่างน้อย2รอบเพื่อความเรียบเนียนแล้วก็ เรียกว่าอะไรเก็บรายละเอียด ของลูกกลิ้งให้หมดนะครับถ้าไม่งั้นก็จะถ้าอย่างกลิ้งรอบเดียวนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นรอยลูกกลิ้ง เป็นรอยทางลูกกลิ้งนะครับแล้วก็ น้ำยาเนี่ยจะลงพื้นผิวได้ ไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้น ควรจะกลิ้งน้ำยาเคลือบนะกลิ้ง2รอบนะครับจะดีมากนะฮะ อันนี้ก็คือหลังจากที่กลิ้งไปแล้วนะครับ ทีมงานทีมช่างเราก็จะช่วยกันในเรื่องของ การกลิ้งน้ำยาเคลือบด้วยเหตุผลว่าเป็น น้ำยาชนิด 2K นะครับตัวนี้ เขาเรียกว่ามีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับมันจะเป็นเจล เร็วมากนะครับต้องผสมแต่น้อยแล้วก็ทากลิ้งเคลือบเนี่ยให้หมดให้เร็วแล้วก็ผสมใหม่ แนะนำเลยถ้าใคร คิดจะใช้น้ำยาชนิดนี้นะครับก็ต้องศึกษา คู่มือการใช้งานของแต่ละแบรนด์ให้เข้าใจก่อนที่จะผสมน้ำยานะครับเพราะว่าถ้าผสมไปแล้วเนี่ยนะครับ เหลือหรือว่าใช้ไม่หมดทิ้งอย่างเดียวครับเก็บไว้ก็ใช้งานไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราทำงานหน้าใหญ่หน้ากว้างแบบนี้ แล้วเราซื้อน้ำยามาเยอะจะผสมทีเดียว หมดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะครับควรผสมแต่ทีละน้อยๆแล้วก็กลิ้งเคลือบไปหมดแล้วก็ผสมใหม่ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ผสมแล้วเนี่ยส่วนมากนะครับส่วนใหญ่ที่ใช้งานมาเนี่ย2-3 แบรนด์ที่เคยใช้มาเนี่ยระยะเวลา ในการเกิดเจลของตัวเขาเองเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ครับสัก30 นาทีนี่ก็เริ่มกลายแล้วครับเริ่มกลายพันธุ์ <laughs> เริ่มกลายเป็นเจลแล้วครับซึ่งถ้าเกิด เป็นเจลขึ้นมานะครับสิ่งที่ตามมาคือมันจะมี ตัวน้ำยาเนี่ยไปเกาะเป็นก้อนเป็นก้อนบนพื้นผิวที่เราเคลือบไปซึ่งนั่นจะทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับพื้นผิวไม่เรียบแล้วเราจะต้องมาเคลียร์ เจลเหล่านั้นอีกซึ่งเสียเวลางานก็จะไม่สวยด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับถ้าเราจะใช้น้ำยาประเภท 2K นะครับก็ให้ผสมแต่น้อย นะครับ กะว่าผสมแล้วเนี่ย เราใช้งานไม่เกิน30นาที20นาที25นาทีนี่คือใช้หมดแล้วนะผสมใหม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เรากะเอาประมาณแบบนี้เลยนะครับ แต่ข้อดีของน้ำยาประเภท 2K นะครับก็คือในเรื่องของความเงาเขาจะเงามีความเงามากนะครับ เงามากกว่าประเภทน้ำยา A100 ที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความ บางตัวเนี่ยมีความแกร่ง มากนะน้ำยาบางตัวก็จะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีหลายประเภทอยู่อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับ งานที่เราจะไปเคลือบกันนะครับอันนี้ก็เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเคลือบเสร็จแล้วนะครับหลังจากเคลือบเสร็จแล้วก็สวยงามประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอาเป็นว่า ทำแล้วทำเสร็จออกมาแล้วนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านเจ้าของบ้านอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ นี่มาดามหน่อยก็มาตรวจงานแล้วครับตรวจงานเพราะเราวันนี้ส่งงานและวันสุดท้าย ส่งงานก็มาตรวจดูการเคลือบงานของทีมช่างเรา ความละเอียด เคลือบแล้วเรียบเนียนขนาดไหน แต่ก็อย่างที่เป็นที่รู้กันในหมู่ช่างนะครับน้ำยาสูตรน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็น 2K หรือ 1K ปัญหาที่เจอกันเยอะก็คือในเรื่องของฟองอากาศที่จะเกิดขึ้นตอนที่เรากลิ้งเคลือบซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละ มันจะมีมากหรือมีน้อยแค่นั้นเองขึ้นอยู่กับเทคนิคของการกลิ้งเคลือบของช่างด้วยในการกลิ้งลูกกลิ้งนะครับหรือแม้แต่ลูกกลิ้ง ที่เราเอามาใช้ นะครับก็มีส่วนทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ของช่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ลอฟท์ลายหินอ่อนคุณไมเคิลก็ดีใจนะครับแล้วก็ถูกใจเป็นอย่างมาก ก็เหมือนได้บ้านใหม่เนี่ยทำด้านหน้าอย่างเดียวนะครับทำด้านหน้าบ้านอย่างเดียว ก็สวย สวยงามมากๆนะครับ พื้นขาวเป็นส่วนใหญ่นะครับพื้นขาวเทานะครับ อันนี้ก่อนทำนะครับหลังจากทำแล้วนี่ก็เรียกว่าเหมือนหนังคนละม้วนนะครับสวยงามผิดหูผิดตาไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับสาระงานลอฟท์โดยช่างต่ายสายลอฟท์ครับผม